สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้าพบกับสถานียายหวีสวีเดนมื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกไม้จ้า ใกล้ๆหน้าฮ้อนแล้วเนาะจ้า ฤดูใบไม้ผลิเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งดอกไม้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันจ้าว่าเพิ่นมีหยังขายแหน่ข้างนอกก็มีเด้อจ้าเดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันเลยจ้า นี่ก็คือเพิ่นเอาออกมาวางไว้ข้างนอกแล้วเนาะจ้า ดอกไม้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้า นี่ มากหลาย กะมาเบิ่งไว้จ้ามื้อนี้ตั้งใจสิไปย่างออกกำลังกาย มาคนเดียวปกติสิให้พ่อใหญ่เลาพามาซื้อจ้า สวยงามมากจ้า นี่ก็คือต้นหอมจ้ะยายหวีซื้อไปปลูกไว้ในสวนหลายแล้ว อันที่มักหลายกันนี่จ้าพี่น้องเบิ่งดูนี่ สะระแหน่จ้าใบใหญ่ใบอวบงามมาจ้า กำลังพอกินเลย เอาไปกินกับลาบกับ ป่นกับแจ่วเฮ็ดลาบไก่เนาะจ้าลาบหมู เดี๋ยวสิมาเอาไปอยู่จ้าแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ซื้อหรอกจ้าพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อ นี่ก็สมุนไพรชั้นดีเด้อจ้านี่ ยายหวีก็จำบ่ได้ว่ามันชื่อหยังภาษาไทย กินออก เปื่อนๆจักหน่อยจ้า กินกับลาบ เนื้อ เข้ากันดีจ้า นี่ก็สะระแหน่อีกพันหนึ่ง นี่ก็ทิมยำภาษาสวีเดนเนาะจ้า เดี๋ยวย่างเบิ่งรอบๆเนาะจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งดอกไม้ตรงนั้นงามๆจ้า อยู่สูงต้นเนี่ย สิต้นใหญ่เติบเป็นดอก สิย้อยลงมา งามจ้า ที่ยายหวีมักปลูกทุกฤดูร้อนกับต้นนี้จ้า นี่ดอกนี้งาม นี่ ต้นนี้ก็งามจ้า มักปลูกคือกันเอาไปผสมกับ ร่วมกันใส่ในกระถางเนาะจ้า สิเป็นต้นดอกไม้ หน้าฮ้อนของคนสวีเดนจะมีปลูกไว้ทุกบ้านจ้าต้นนี้ นี่ก็ตาฮักจ้า เอาไปตกแต่งใส่ในกระถาง ไว้โต๊ะ ข้างนอกบ้านเวลานั่งกินข้าวนะจ้ะ งามงามงาม หม่องนี้เป็นภายในเลยจ้ะเพิ่นเพาะมะเขือเทศไว้ ต้นมะเขือเทศพันธุ์นี้จ้ะ ถ้าว่าอยากเพาะเองก็ มาซื้อแต่ว่ายายหวีสิพาไป หม่องเพาะพันธุ์ใหญ่อยู่จ้ะ อันนี้ก็คือพริกหยวกจ้ะพริกหยวก ต้นละ49โคน แล้วก็ดอกไม้ อันนี้ก็คือโหระพาจ้ะ สำหรับคลิปนี้ยายหวีก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
Ja, den är inte svinsvår va? För det kan jag glömma bort.